จะโรยตรงกลางโห Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์วันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามมาดูกันเลยค่ะแชร์จนกว่าพี่พาจะเลือกค่ะ อันนี้ได้ทุกครั้งเลยนะคะ จะบอกใครอยากแชร์สูตรสไลม์พิมพ์คำนี้ค่ะ <laughs> หยอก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 นะคะ สวัสดีค่ะพี่พาขอรักคังมาเลยนะคะ เอาลืมหนูชื่อน้อยค่ะ ชื่อสูตรว่าให้น้องทำตัวเล็กได้ไงอะตัวหนังสือเล็กลง ชื่อสูตรว่าพุดดิ้ง banana banana ค่ะ ไปดู ออนประกุบเอ้ย อุปกรณ์กันเลยค่ะ เอามีหยอกหยอกนะคะได้ไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำใสค่ะกาวน้ำขุ่นน้ำตามอุณหภูมิห้องค่ะ สีเหลืองค่ะกลิ่น banana กลิ่นกล้วยค่ะ คิเลอีกากเพชรสีเงินค่ะ สีเดียวกันกับเล็บเลยจ้าถ้วย2ใบนะคะ แก้ว1ใบค่ะ อุปกรณ์มีแค่นี้เทไงเราไปลงมือทำกันเลย น้องบอกให้เรามาทำตัววิปครีมกันก่อนนะคะ วิปครีมก็จะใส่กาวน้ำขุ่น4ช้อนโต๊ะ
1 2 3 4
ใส่กาวน้ำใสอีก2ช้อนโต๊ะ
1 2
ใส่น้ำในอุณหภูมิห้อง3ช้อนนะคะ
1 2 3
หมานุชให้เข้ากันค่ะ ตั้งใจเลยนะเพราะน้องเขียนหมาไงคือตั้งใจเว้นแบบสุดๆอ่ะหมา นุชให้เข้ากันค่ะ เจ๊บ่าได้อยู่เอาจ้ะเอาเลยเอาที่พี่พาสะดวกเลยค่ะพี่พาค่ะเอาตามเราเลยนะเหรอ แล้วก็ใส่คิริอิใส่คิริ4ปั๊มค่ะ
1 2 3 4
นุ่มนะทีเนี้ยนุ่มนะคะ หมานุชให้เข้ากัน ใส่กากเพชรตามใจเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำยาจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อน อันนี้เป็นตัววิปครีมพี่พาไม่ใส่กากเพชรในนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้วิปครีมเป็นสีขาว ถ้าอยากจะโรยกากเพชรค่อยโรยที่หลังเนาะ เพราะไม่งั้นมันจะกลืนกันแล้วมันอาจจะไม่สวยก็ได้ค่ะ ใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ สัก2 3ค่ะ เพราะมีกาวน้ำขุ่นเนาะ จะต้องแบบใส่เยอะนิดนึง ค่อยๆคนหนาค่ะหนาค่ะ ทาด้าทุกคนเราได้ตัววิปครีมมาแล้วค่ะ นี่เนื้อดีมาก เดี๋ยวจะวางให้ดู เห็นไหม เนื้อดีค่ะทุกคน เราก็จะเก็บตัววิปครีมไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาทำตัวสลามกล้วยกันเลยนะคะบันเนอร์เนอร์กันแล้วแค่ไปค่ะ ไปทำพุดดิ้งกันค่ะ ไปค่ะ ถ้วยนี้นะคะ เราก็จะใส่กาวน้ำใสลงไป5ช้อนโต๊ะเลยค่ะ
1 2 3 4 5
ใส่กาวน้ำขุ่นอีก4ช้อนโต๊ะค่ะ
1 2 3 4
น่าเล่นมากเลยทุกคนดูเราจะใส่น้ำเปล่าลงไป3ช้อนเลยนะคะ
1 2 3
ใส่สี3หยดใส่กลิ่น2หยดค่ะนี่นะคะ3ค่ะ
1 2 3
กลิ่นกล้วยนะคะ2ค่ะ
1 2
คนเลยนะคะ โอ้ ยืดเหมือนไข่เลยทุกคนเหมือนไข่แดงที่มันแตกอะแบบเป็นน้ำๆอะแบบนั้นเลยอะดู เฮ้ยมันจะเป็นพุดดิ้งดิพี่พัง ใส่คิริอิ6ปั๊มค่ะ
1 2 3 4 5 6
ดูดีแบบนี้ดูดีนะ <laughs> ดูดีเหมือนเป็นพุดดิ้งแบบพุดดิ้งนมสดอะไรอย่างเงี้ยนะดูคนให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะนะคะ เราก็ทำการใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยนะคะ ทาด้าทุกคนเราได้มาแล้วค่ะเนื้อดีมากๆดูสิโอ้คว่ำลงมาแล้วแบบเป็นพุดดิ้งเลยเห็นไหม นี่เห็นไหมพี่พาว่าใส่แก้วไม่ work ค่ะต้องใส่ถ้วยนี่แหละถึงจะ work ค่ะนี่เราใส่ถ้วยเหมือนเดิมวิปครีมใส่เข้าไปเนี่ยใส่คิริอิอีกรอบๆอีกนิดนึงนี่ โอ้โหเป็นดวงๆเลยเห็นไหม สวย ใส่คิริอิเยอะก็อาจจะแข็งได้นะคะทุกคน โอเคดีค่ะดีค่ะแล้วก็จะโรยกากเพชรลงไปค่ะ โรยตรงกากโห สวย สวยมากค่ะพี่พาเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาเล่นกันเลยค่ะอุ้ยสวยอ่ะทุกคนดู โอ้โห บานเนอร์เนอะ โอ้โห ใช้ได้พี่พาใช้ได้ ดูดิแล้วแบบทำลายกากเพชรด้วยมือของเราเอง ในบรีบเลยลองคว่ำอ่ะลองคว่ำให้เขาเป็นรูปถ้วยก็เจ๋งนะ เห็นปะ <laughs> ลื่นปืดปืดปัดปาดโอ้ย perfect ดูดิ ดูดีดูดีดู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 เธอทำ เอ้ยดูดิ คือใส่คิริเอียค่ะเขาจะทำให้สลามเราอะแข็งมากกว่าเดิมเห็นไหมมันก็เลยเป็นร่วนๆแบบนี้ค่ะอ๋อ เละดีเละดี พี่พาให้คะแนนน้องเนย9คะแนนครึ่งค่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะคะเลิศเนื้อดีค่ะเอาไปขยำเล่นได้แต่ว่าถ้าใครเอาไปทำจริงๆก็ใส่คิริอีกนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะรังการเหมือนเจ๊พาก็ได้นะคะเจ๊พาแค่เจ๊พาแค่ไปค่ะเราจะไปดูกันเลยค่ะว่าคำถามวันนี้น้องเนยถามอะไรปาปาภากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้าค่ะสลามพุดดิ้งนะอัดเข้ามาในถ้วยแบบนี้เลยนะเอาออกมาให้ดูจากถ้วยนะคะนี่ค่ะ เหมือนพุดดิ้งนมสดเลยทุกคนพุดดิ้งมันน่าหนานั่นเองนะคะดูนิ่มมากเลยเดี๋ยวเราลองยืดดูนะยืดได้ไหมนี่ โอ้ ยืด ยืดวาย ยืดยาวมากๆเลยนะคะมาถึงคำถามแรกกันเลยค่ะน้องเนยถามอะไรบ้างพี่พามีลูกกี่คนคะพี่พามีลูกแค่1คนนะคะนอกนั้นก็อาจจะเป็นหลานเนาะที่เห็นมาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะมีน้องเกดแค่คนเดียวค่ะคำถามที่2นะคะพี่พามีสกุชชี่กี่ชิ้นคะสามารถ search ได้นะคะ search เลยค่ะ search อะไรคะพี่พา search ใน YouTube ค่ะพิมพ์ว่า Papapha มีสกุชชี่กี่ชิ้นค่ะจะมีคำตอบค่ะจริงเหรอคะพี่พา ไม่เชื่อก็ลองพิมพ์ดูได้นะคะว่าจะจริงหรือเปล่านะคะ งั้นไม่ตอบใช่ไหมพี่พาก็ให้ไปดูคลิปแล้วกันนะคะแต่ถ้าใครหาคลิปไม่เจอหรือว่าใครหาเจอก็เอามาแปะไว้ใต้ล่างคลิปนี้ก็ได้นะคะจะขอบคุณมากเลยค่ะ FC ขอบคุณนะคะคำถามสุดท้ายนะคะพี่พาชอบใครใน BNK ช่วยกันดันหน่อยนะพี่พาชอบใครคะติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักพี่พาชอบน้องปันค่ะพี่พาชอบน้องปันใน BNK นะคะน้องน่ารัก น่ารักก็เลยชอบนะเป็นแบบว่าผู้หญิงหน้าตาธรรมดาที่พี่พาชอบนั่นคือธรรมดาแล้วเหรอพี่พา ก็น้องน่ารักอ่ะชอบนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะที่น้องๆแชร์กันมานี่ EP ที่4แล้วนะคะก็แชร์กันไปเรื่อยๆจนครบ30 EP นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแจกสลับชุดใหญ่กันอีกแน่นอนใครมียอดวิวเยอะที่สุดชวนญาติมีพี่น้องมีเพื่อนในห้องนะคะให้เขามากดไลค์ให้เขามากดดูกันให้รัวๆเลยนะคะเพื่อเราจะได้สลับชุดใหญ่แล้วเอามาแบ่งกันเล่นอย่างนี้นะ <laughs> โอเคได้ไงคลิปนี้เปาพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ